ลองจินตนาการนะครับ เกือบ 1,000 ปีที่แล้ว ที่จังหวัดสุรินทร์ มีปราสาทหินแห่งหนึ่งกำลังถูกสร้างขึ้น ช่างหินฝีมือดีกำลังสลักภาพเทพเจ้าลงบนผนัง สลักลวดลายใบไม้ละเอียดอ่อน สลักภาพสัตว์ต่างๆ แล้วจู่ๆ ทุกอย่างก็หยุดลง ภาพสลักบางส่วนเสร็จสมบูรณ์แล้ว งดงามมาก แต่บางส่วนเพิ่งเริ่มสลัก บางส่วนยังเป็นหินเปล่า เหมือนช่างหินวางสิ่วลง แล้วไม่เคยกลับมาอีกเลย ฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ ยาว 23 เมตร วางอยู่ตรงนั้น พร้อมรองรับปราสาทสามองค์ แต่สร้างขึ้นมาได้แค่หนึ่งองค์เดียว ที่เหลือว่างเปล่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงหยุดสร้างกลางคัน เป็นเพราะสงครามหรือเปล่า โรคระบาดใหญ่ หรือภัยแล้งที่ทำให้คนต้องอพยพหนีไป เกือบ 1,000 ปีผ่านไป ปราสาทแห่งนี้ยังคงยืนอยู่ที่บ้านพลวง จังหวัดสุรินทร์ เล่าเรื่องราวที่ยังไม่มีคำตอบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะไปค้นหาความจริงเบื้องหลังปราสาทที่สร้างไม่เสร็จแห่งนี้กัน ก่อนจะไปกัน กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพราะเราจะพาไปผจญภัยในแดนปริศนาแบบนี้อีกเยอะ ก่อนที่เราจะไปไขปริศนาว่าทำไมปราสาทนี้ถึงสร้างไม่เสร็จ เรามาทำความรู้จักกับปราสาทบ้านพลวงกันก่อน ปราสาทบ้านพลวง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ถ้าคุณขับรถจากตัวเมืองสุรินทร์ไปทางช่องจอม ประมาณ 33 กิโลเมตร ก็จะเจอมัน ปราสาทหลังนี้สร้างขึ้นเมื่อราว 900 กว่าปีที่แล้ว ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 หรือประมาณคริสต์ศักราช 1050 ถึง 1150 ในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 แห่งราชวงศ์มหิธรปุระ เป็นปราสาทหินทรายสีขาว ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ล้อมรอบด้วยคูน้ำรูปตัวยู ห่างออกไปทางทิศตะวันออกอีกประมาณ 100 เมตร มีบารายหรืออ่างเก็บน้ำโบราณขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชนในสมัยนั้น ปราสาทหลังนี้เป็นศาสนสถานฮินดู ลัทธิไศวนิกาย หรือพูดง่ายๆ คือบูชาพระศิวะ ภาพสลักส่วนใหญ่จึงเป็นเรื่องราวของเทพเจ้าในปุราณฮินดู อย่างพระอินทร์ พระกฤษณะ และเรื่องราวทางศาสนาต่างๆ สิ่งที่น่าสนใจมากคือ ปราสาทบ้านพลวงสร้างในสไตล์ที่เรียกว่า ศิลปะบาปวน ศิลปะบาปวนนี่คืออะไร มันเป็นสไตล์ศิลปะของอาณาจักรขอมโบราณในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ตั้งชื่อตามปราสาทบาปวนที่นครวัดในกัมพูชาปัจจุบัน ลักษณะเด่นคือ ปราสาทรูปทรงพีระมิด มีฐานเป็นชั้นๆ ภาพสลักนูนต่ำละเอียดมาก สลักพวงมาลัยเป็นลายใบไม้สวยงาม มีพวงอุบะตกแต่ง ในประเทศไทย ปราสาทสไตล์บาปวนที่สำคัญมีอยู่หลายแห่ง เช่น ปราสาทเมืองต่ำที่บุรีรัมย์ ปราสาทสักกำแพงใหญ่ที่ศรีสะเกษ แต่ปราสาทบ้านพลวงนี่มีเอกลักษณ์พิเศษ เพราะมันคล้ายกับปรางค์น้อยบนเขาพนมรุ้งมาก จนมีนักวิชาการบางท่านตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นช่างกลุ่มเดียวกัน หรือสถาปนิกที่มีแนวคิดคล้ายกันก็ได้ พูดถึงศิลปะบาปวน ต้องบอกว่ามันงดงามมากจริงๆ หนึ่งในผลงานศิลปะบาปวนที่สวยที่สุดในโลกคือโกลเด้นบอย หรือประติมากรรมพระศิวะสำริดกะไหล่ทอง ที่เคยถูกขโมยไปจากอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อ 50 กว่าปีก่อน ขายในราคา 1 ล้านบาทในสมัยนั้น แต่ปัจจุบันมูลค่าถึง 100 ล้านบาท โชคดีที่อเมริกาส่งคืนให้ไทยในปี 2023 แต่เอาละ กลับมาที่ปราสาทบ้านพลวง ทีนี้ที่มาของชื่อบ้านพลวงนี่มาจากไหนล่ะ ตามข้อมูลท้องถิ่นเล่าว่ามาจากพืชน้ำชนิดหนึ่งชื่อต้นพลวง คล้ายต้นกก แต่เล็กกว่า เคยมีเยอะมากในคูน้ำรอบๆ ปราสาท ชาวบ้านเลยตั้งชื่อหมู่บ้านตามพืชนี้ ตอนนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจที่สุดแล้ว เมื่อนักโบราณคดีเข้ามาศึกษาปราสาทบ้านพลวง พวกเขาพบอะไรบางอย่างที่แปลกมาก อะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องตั้งคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ ประการแรก ฐานศิลาแลง ฐานศิลาแลงที่ปราสาทตั้งอยู่ มีขนาด 8 เมตร คูณ 23 เมตร ใหญ่มาก จากการคำนวณของนักโบราณคดี ฐานขนาดนี้สามารถรองรับปราสาทได้ถึง 3 องค์ แต่มีปราสาทสร้างขึ้นมาแค่หนึ่งองค์เท่านั้น อีกสององค์หายไปไหน ทำไมไม่สร้าง หรือว่ายังสร้างไม่ทัน ประการที่ 2 ภาพสลักที่ยังไม่เสร็จ เมื่อคุณเดินเข้าไปใกล้ๆ ปราสาท คุณจะเห็นภาพสลักที่น่าสนใจมาก ด้านทิศตะวันออก ภาพสลักเสร็จสมบูรณ์แล้ว สวยงามมาก เห็นทุกรายละเอียด พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียร อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ล้อมรอบด้วยลายพวงมาลัย ด้านทิศใต้ก็สลักเสร็จเช่นกัน มีภาพพระอินทร์ มีภาพสัตว์ต่างๆ เรียงรายอยู่ ด้านทิศเหนือมีภาพพระกฤษณะปราบนาคกาลิยะ สลักได้สวยงาม แต่ด้านทิศตะวันตก ด้านทิศตะวันตกไม่มีภาพสลักเลย เป็นหินเปล่า ราบเรียบ เหมือนช่างหินยังไม่ได้เริ่มทำงาน นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่า การสร้างปราสาทหยุดกลางคัน หยุดอย่างกะทันหัน ช่างหินบางคนอาจกำลังสลักอยู่ แล้วก็ต้องวางสิ่วลง ไม่เคยกลับมาอีก แล้วที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ ภาพสลักบางอย่างในปราสาทนี้ที่ด้านทิศใต้ มีภาพสลักสัตว์หลายชนิดเรียงกันเป็นแถว ช้าง กระรอก หมู ลิง วัว แถวบนมี ห่าน จระเข้ ม้า ตรงนี้สิครับ กระรอกกับกวางป่า จากข้อมูลที่มีอยู่ นักวิชาการบางท่านระบุว่า ภาพสลักกระรอกและกวางป่าแบบนี้ยังไม่พบในปราสาทขอมแห่งอื่น ปกติปราสาทขอมจะสลักช้าง ม้า สิงโต นาค แต่กระรอกกับกวาง หาดูได้ยากมาก ทำไมปราสาทบ้านพลวงถึงมี มันหมายความว่าอะไร นักโบราณคดีบางท่านคิดว่าอาจสะท้อนความเชื่อพิเศษของชุมชนท้องถิ่น หรือบางทีสัตว์เหล่านี้อาจมีความสำคัญในชีวิตประจำวันของผู้คนที่นี่ แต่ความจริงก็คือเราไม่รู้แน่ชัด และยังมีอีกอย่างหนึ่งที่แปลกมาก พระอินทร์ที่ปรากฏในที่ผิด ในปราสาทขอมทั่วไป พระอินทร์เป็นเทพผู้รักษาทิศตะวันออก ภาพสลักพระอินทร์จึงต้องอยู่ทางทิศตะวันออกเท่านั้น นี่เป็นธรรมเนียมที่เข้มงวดมาก เกือบจะไม่มีข้อยกเว้น แต่ที่ปราสาทบ้านพลวง พระอินทร์ปรากฏทั้งทิศตะวันออกและทิศใต้ นี่ผิดธรรมเนียมอย่างชัดเจน ผิดกฎที่ปฏิบัติกันมา ทำไมถึงทำแบบนี้ นักโบราณคดีมีข้อสันนิษฐานว่า ชาวบ้านพลวงในสมัยนั้นอาจเคารพพระอินทร์เป็นพิเศษ เพราะพระอินทร์เป็นเทพแห่งฝนและฟ้า ซึ่งสำคัญมากสำหรับการทำนา การทำไร่ พวกเขาอาจอยากให้พระอินทร์ปกป้องปราสาทจากทุกทิศ ไม่ใช่แค่ทิศตะวันออกเท่านั้น แต่นี่ก็เป็นแค่ทฤษฎี ความจริงที่แท้จริง เราไม่มีทางรู้ ปราสาทบ้านพลวงเต็มไปด้วยปริศนา ฐานใหญ่แต่สร้างน้อย ภาพสลักครึ่งเสร็จ สัตว์ที่หาดูได้ยาก เทพที่อยู่ผิดที่ แล้วคำถามใหญ่ที่สุดคือ ทำไมต้องหยุดสร้าง
เรามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดแล้ว
คำถามที่นักโบราณคดีพยายามหาคำตอบมานานเกือบ 100 ปี ทำไมปราสาทบ้านพลวงถึงสร้างไม่เสร็จ จินตนาการดูสิครับ เกือบ 1,000 ปีที่แล้ว ปราสาทหลังนี้กำลังถูกสร้างขึ้น ช่างฝีมือเก่งๆ มาจากที่ต่างๆ บางทีอาจมาจากทีมเดียวกับที่สร้างปราสาทพนมรุ้งก็ได้ พวกเขาสลักภาพอย่างพิถีพิถัน วันแล้ววันเล่า มีการวางแผนจะสร้างปราสาทสามองค์บนฐานเดียวกัน ให้ยิ่งใหญ่ โดดเด่น เป็นศูนย์กลางของชุมชน แล้วอยู่ดีๆ ทุกอย่างก็หยุดลง นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าอาจมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ทำให้การก่อสร้างต้องหยุดชะงักไป ทฤษฎีที่ 1 สงคราม ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 อาณาจักรขอมโบราณมีความขัดแย้งภายในมาก มีการแย่งชิงอำนาจ มีสงครามระหว่างเมืองต่างๆ บางทีอาจมีกองทัพศัตรูเข้ามาโจมตี ผู้คนต้องหนีไป ช่างฝีมือต้องหยุดงาน ทิ้งปราสาทไว้ครึ่งสร้าง แต่ถ้าเป็นสงคราม ทำไมปราสาทไม่ถูกทำลาย ทำไมภาพสลักที่เสร็จแล้วยังสมบูรณ์อยู่ ทฤษฎีที่ 2 โรคระบาด โรคระบาดใหญ่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดในสมัยโบราณ ไข้มาลาเรีย อหิวาตกโรค ไข้ทรพิษ ถ้าโรคระบาดเข้ามา ผู้คนจำนวนมากอาจเสียชีวิต ช่างฝีมือก็ตาย คนที่เหลือก็อ่อนแอเกินกว่าจะทำงานต่อ โครงการก่อสร้างจึงต้องหยุดไป แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆ ที่บอกว่ามีโรคระบาดเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ ทฤษฎีที่ 3 ภัยแล้ง ภัยแล้งคือศัตรูตัวร้ายที่สุดของเกษตรกรในยุคนั้น ถ้าฝนไม่ตกนานเกินไป แหล่งน้ำแห้ง ข้าวไม่งอก ผู้คนไม่มีอาหาร พวกเขาต้องอพยพไปหาที่ใหม่ที่มีน้ำ ชุมชนก็สลายไป ปราสาทที่กำลังสร้างก็ต้องทิ้งไว้ บาราย หรืออ่างเก็บน้ำที่อยู่ใกล้ๆ ปราสาทอาจแห้งไป ทำให้ชาวบ้านต้องหนี แต่นี่ก็เป็นแค่ทฤษฎี ไม่มีหลักฐานยืนยัน ความจริงก็คือเราไม่รู้ ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บอกชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีศิลาจารึกที่เล่าเรื่องราว ไม่มีบันทึกโบราณที่อธิบาย สิ่งที่เรารู้แน่ๆ มีเพียงว่าการสร้างหยุดลงอย่างกระทันหัน ช่างหินบางคนอาจกำลังสลักอยู่ แล้วก็ต้องวางสิ่วลง เก็บของ เดินจากไป ไม่เคยกลับมาอีก ทิ้งฝันไว้ข้างหลัง ฝันที่จะสร้างปราสาทสามองค์อันยิ่งใหญ่ ตอนนี้มีแค่หนึ่งองค์ ยืนเดียวดายบนฐานใหญ่ที่ว่างเปล่า แล้วเวลาก็ผ่านไป 900 กว่าปี ในปีพุทธศักราช 2514 ถึง 2516 กรมศิลปากรร่วมกับนักวิชาการชาวอเมริกา นายแวนซ์ เรย์ ชิลเดรส จากมหาวิทยาลัยคอร์เนล ได้เข้ามาบูรณะปราสาทบ้านพลวง พวกเขาใช้วิธีที่เรียกว่า อะนาสติโลซิส เป็นวิธีที่ละเอียดมาก รื้อปราสาทลง บันทึกตำแหน่งของหินทุกก้อน เหมือนจิ๊กซอว์ยักษ์ แล้วค่อยประกอบกลับใหม่บนโครงสร้างที่แข็งแรง เสริมรากฐาน เติมหินส่วนที่ขาดให้สมบูรณ์ ปราสาทบ้านพลวงจึงยืนหยัดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ สวยงาม สง่างาม แม้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เปิดให้คนเข้าชมทุกวัน ค่าเข้าชมเพียง 10 บาท ถ้าคุณอยากไปสัมผัสปราสาทที่สร้างไม่เสร็จแห่งนี้ด้วยตัวเอง คุณสามารถขับรถจากสุรินทร์ไปตามทางหลวงสายสุรินทร์ช่องจอม ประมาณ 33 กิโลเมตร ก็จะเจอมัน ยืนอยู่ตรงนั้น คุณจะได้สัมผัสความเงียบที่ลึกลับ ได้เห็นภาพสลักที่งดงาม ได้เห็นฐานศิลาแลงใหญ่ที่ว่างเปล่า และคุณจะได้คิดเหมือนนักโบราณคดีทุกคนที่เคยมาที่นี่ ที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ปราสาทบ้านพลวง สอนเราอะไรบางอย่างที่สำคัญมาก บางครั้งสิ่งที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็มีคุณค่าในตัวมันเอง
ปราสาทหลังนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบ มีแค่หนึ่งองค์จากสามองค์ที่วางแผนไว้ ภาพสลักด้านหนึ่งยังเป็นหินเปล่า แต่มันกลับบอกเล่าเรื่องราวได้มากกว่าปราสาทที่สมบูรณ์หลาย ๆ แห่ง มันบอกเราว่าชีวิตไม่ได้เป็นไปตามแผนเสมอ บางครั้งเราต้องหยุดโครงการกลางคัน ทิ้งความฝันไว้ข้างหลัง แต่สิ่งที่เราเริ่มไว้แม้จะไม่เสร็จ ก็ยังคงมีความหมาย ยังคงมีคุณค่า ยังคงเล่าเรื่องราวให้คนรุ่นหลังฟัง ปราสาทบ้านพลวง เป็นประติมากรรมแห่งความไม่สมบูรณ์ เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ แม้แต่โครงการที่ทะเยอทะยาน ก็อาจต้องหยุดชะงักไปเพราะเหตุผลที่เราควบคุมไม่ได้ และบางทีความลึกลับที่ยังไม่มีคำตอบนี่แหละ ที่ทำให้มันน่าสนใจ ถ้าเรารู้ทุกอย่าง รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ ๆ รู้ว่าทำไมถึงหยุดสร้าง ปราสาทแห่งนี้อาจไม่น่าสนใจเท่านี้ก็ได้ แต่ความไม่รู้กลับทำให้เราอยากค้นหา อยากเข้าใจ อยากไขปริศนา 900 กว่าปีผ่านไป ปราสาทบ้านพลวงยังคงยืนอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านเล็ก ๆ ในสุรินทร์ เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยเรื่องราว ฐานศิลาแลงใหญ่ที่ว่างเปล่ายังคงรออยู่ เหมือนยังคงหวังว่าสักวันหนึ่ง อีกสององค์ที่ไม่เคยถูกสร้างขึ้นจะปรากฏ ภาพสลักด้านทิศตะวันตกยังคงเป็นหินเปล่า รอคอยมือช่างที่ไม่เคยกลับมา พระอินทร์ยังคงยืนอยู่ทางทิศใต้ ในตำแหน่งที่ผิดธรรมเนียม รักษาปราสาทด้วยวิธีของตัวเอง กระรอกและกวางยังคงถูกสลักอยู่บนผนัง ดูเหมือนจะยิ้มเล็กๆ เหมือนรู้ความลับที่เราไม่รู้ ตอนนี้คุณคิดยังไงครับ ถ้าคุณได้ยืนอยู่ที่ปราสาทบ้านพลวง สัมผัสความเงียบนั้นด้วยตัวเอง มองดูฐานใหญ่ที่ว่างเปล่า มองดูภาพสลักที่ยังไม่เสร็จ คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ สงคราม โรคระบาด ภัยแล้ง หรืออะไรบางอย่างที่เรายังไม่เคยคิดถึง และที่สำคัญกว่านั้น ถ้าคุณเป็นช่างหินคนสุดท้ายที่ต้องวางสิ่วลง เดินจากปราสาทที่ยังสร้างไม่เสร็จนี้ไป คุณจะรู้สึกยังไง